สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตร2ตัวล่างแบบ9ชุดตรง ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มา ดูสูตร2ตัวล่างแบบ9ชุดตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณสูตรด้วยกันนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้นะ เรียนก่อนนะคะ แล้วค่อยแคป ไปดูซิเห็น ทั้งหมดหรือเปล่า ไม่เป็นไรประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยขยับนะ ขยับซ้ายขวาบ้างเล็กน้อยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้ามากเกินกว่านี้ไปนะคะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นตัวเลขเนาะแบบนี้ละกัน ประมาณนี้แหละ แนวทางของสูตรนะคะ เป็น2ตัวล่างแบบ9ชุดตรงเลยเนาะ อันนี้9ชุดเองนะคะท่านผู้ชม แล้วเราก็สามารถคัดเลือกได้เหลือแค่ 2-3 ชุดแล้วแต่ท่านผู้ชม หรือว่าจะเหลือแค่ชุดเดียวก็ได้ เลือกเราเอาที่เราชอบก็แล้วกันนะ ทีนี้มาดูนะคะ ตัวสูตร หลักสิบเนาะ อันนี้มันจะ เดี๋ยวนะ อาจารย์เช็คแป๊บหนึ่ง มันจะมีตัว กลับมา1งวด อาจารย์ให้เป็นอันนี้หลักสิบไปเลย 10ล่างไปเลย จะเป็นคู่สูตรเด่นก็ได้นะคะ จะเป็นสูตรเด่นทั้ง2สูตรก็ได้ จะเป็นสูตรที่1และสูตรที่2หรือจะเอาเป็น10กับหน่วย ก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่า ชอบก็ต้อง กลับตัวด้วยนะคะ แบบนี้ เริ่มแรกเลยเนาะ งวดแรก งวดที่1นะคะ งวดที่1มาดูสูตรที่1นะ สูตรที่1เราจะใช้ งวดที่ออกอะไรล่ะ17เนาะ งวดที่ออก17เดี๋ยวย้อนไป1งวด เอางวดที่ออก598แล้วก็79เนี่ย มาทำเป็นตัวสูตรนะคะ สูตรไม่ยากเนาะทำด้วยกันแล้วกันเนาะถือเป็นการเรียนรู้ไปในตัวนะคะ ตัวแรกคือหลักหมื่นนะคะเลข4เราบวกหลักพันเลข3คูณ2เป็น6 4กับ6ก็เป็น10ได้0 0 1 2นี่เกิดจากการเรา นับเรียงตัวไปเลย0 1 2ต่อไปสูตรที่2ก็หรือว่าจะเป็นสูตรหน่วยล่างก็ได้ใช้แสนนะ9หลักแสนที่เป็นเลข9หมื่นที่เป็นเลข4คูณ2เป็น8 4 2 8นะแล้วเราก็เอามาเดินเหมือนกัน9กับ8ก็เป็น17 8 9แบบนี้เลย นี่ค่ะแล้วเราก็จับไขว้คู่นะ มันจะได้ทั้งหมด9ชุดนะก็มี07 08 09ตรงนี้เลย17 18 19ตรงนี้เลย27 28 29ตามนี้เลยแล้วงวดแรกนี้ออกมาที่17นะคะท่านผู้ชม17 17เนาะผลที่ออกตรงนี้ก่อนนะมันจะมีตัว17อยู่ตรงนี้นะ17 17นะตรงนี้เลย อันนี้ก็คือจะมาเป็นตัวตรงนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขยับให้ สูตรนะคะเลขวิ่ง เป็นวิ่งล่างแบบตัวเดียวนะคะอาจารย์สอนไปแล้วนะอยู่ใน EP ที่19ใครยังไม่ได้ดู ก็เข้าไป หาชมดูนะคะ EP ที่19คำนวณมานะเลขวิ่งตัวเดียวอันนี้ได้ที่เลข1ขอใช้เป็นสีนี้แล้วกันเพราะว่ามันเป็นตัวเด่นนะคะเลข1เพราะฉะนั้นเราก็สามารถมาคัดเลือกดูนี้ก็คือ17 18 19 3ตัวนี้นะคะ17 18 19สรุปออกมาแล้วที่17นะ ต่อไปเนาะ ดูอาจารย์ขยับมาแล้วก็มาคำนวณงวดที่2ทำเหมือนเดิมนะคะ งวดที่2ตัวที่ออก17หลักหมื่นก่อนเลยตัวแรกหมื่นก็คือเลข8หลักพันเลข0คูณ2ได้0 8กับ0บวกกันเป็น8 9 0อันนี้ก็นับเรียงตัวเหมือนกันแบบนี้ต่อไป แสนเก้า หมื่น เลข8นะ8คูณกับ2ก็เป็น16เราก็เอา9กับ6บวกกันเป็น15นะ5 6 7โอเคเราก็จับไขว้คู่เป็น85 86 87ก็อันนี้95 96 97ก็นี่05 06 07ก็นี่นะผลออกนะสำหรับงวดที่2ออกมาที่60ท่านผู้ชมมันไม่มี60นะมันมีแต่06ถือว่ามาตัวกลับนะคะถือว่ามาตัวกลับอันนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเสี่ยงโชคนะดูเป็นตัวอย่างนะเป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าเราชอบก็กลับสักนิดหน่อยนะคะแล้วเรามาดูตรงนี้นะมันได้ที่เลข6ตัวเลขวิ่งตัวเดียวใน EP ที่19ได้ที่เลข6นะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่น่าสนใจก็จะมี8 6 9 6แล้วก็06ตัวนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็น17 18 19นี่แบบนี้นะจะมีอยู่3ชุดนะให้เราเลือกออกมาเป็นตัวกลับนี่นะเป็นงวดที่2โอเคตามนี้โอ้ยแบบนี้ก็เกือบจะเห็นหมดเลยเนาะก็เห็นหมดนะไม่ต้องขยับประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวจัดดีๆก่อนนำรันไม่ต้องดูนะดูบ้างไม่ดูบ้างนะอ่ะเนี่ยประมาณนี้เห็นหมดเลยนะท่านผู้ชมอาจารย์ไม่ได้ลดไม่ได้เพิ่มเลยประมาณนี้แหละต่อไปขยับขึ้นไปเลยนะงวดที่3เห็นนิดๆนะงวดที่3เอาข้างหลังสำคัญกว่าเนาะอ่ะเราก็มาดูเลยงวดที่3ตรงที่ออก60 60 หมื่น 0 1,500 2 10 0กับ0ก็ได้0 1 2 0 1 2แล้วก็102,000 หมื่น 0คูณ2ได้0 2กับ0บวกกันก็2 3 4โอเค2 3 4แล้วก็จับ0 2 0 3 0 4ตรงนี้1 2 1 3 1 4ตรงนี้2 2 2 3 2 4ตรงนี้ผลออกมานะคะออกมาที่4 2อ่ะมาอยู่ที่เป็นตัวกลับนะงวดที่2ถือเป็นสูตรเด่นก็ได้นะคะถ้าปักหลักก็จะต้องกลับตัวทุกครั้ง ทีนี้ไอตัว EP ที่19เนี่ยตัวเด่นมันได้เลขที่เลข4นะคะเลข4ตรงนี้ออกมาแล้วเนาะ4 2แต่นี้มัน2 4ใช่ไหม2 4และเลข4เลข4มันก็จะมีที่น่าสนใจก็จะมี2 4 4 2 0 4 4 0แล้วก็1 4 4 1นี่นะคะ3ชุดนี้ตามนี้เลยโอเคสาธุขอให้เดินงวดที่4นะงวดที่4ตรงที่ออก4 2นะ 13,000 0คูณ2ได้0บวกกันเป็น3 4 5ต่อไป150,000 13,000คูณ2เป็น6 5กับ6ก็เป็น11 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3จับ3 1 3 2 3 3 3 1 3 2 3 3 4 1 4 2 4 3 4 1 4 2 4 3 5 1 5 2 5 3 5 1 5 2 5 3ตรงนี้ออกมาที่3 1นะคะ3 1เรามีดูที่อยู่ตรงไหนเอาอยู่ตรงนี้เนาะ3 1อาจารย์สอนเริ่มตาลายนะคะท่านผู้ชม3 1แต่ก็ไม่เป็นไร เฉยๆนะเราก็สู้นะท่านผู้ชมอะไรอะไรอยู่ที่ใจเรานะ อันนี้นะเลขวิ่งตัวเดียวได้เลข1นะคะท่านผู้ชมเลขใช่เลข1ใช่ไหม3 1เพราะฉะนั้นเราก็มาดูคู่มันจะมีเลข1อยู่3 1 4 1 5 1เหลืออยู่จาก9ชุดก็จะเหลืออยู่แค่3ชุดนะคะเดี๋ยวงวดนี้เราก็มาเช็ค3ชุดแล้วก็มาเช็คแต้มที่เราชอบแล้วเสร็จแล้วเราก็ฟันธงไปเลยเนาะ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเลยนะคะ ต่อมางวดที่5งวดที่5เนาะ เรามาดูตรงที่ออก อะไรล่ะ31เปิดมาก่อนนะเปิดหน้า31เรามาดูหมื่น เลข1นะดูว่าถูกไหมด้วย1,008 2เป็น16 1กับ6เป็น7 7บวก1เป็น8บวก1เป็น9ส่วน สูตรที่2 150,000 1คูณ2ได้2 5กับ2เป็น7 7บวก1เป็น8บวก1เป็น9เอาได้เลขเดียวกันเลยเนาะน่าจะมีการเบิ้ลบ้างนะคะเนี่ย7 7 7 8 7 9 7 7 7 8 7 9 8 7 8 8 8 9 8 7 8 8 8 9 9 7 9 8 9 9 9 7 9 8 9 9ถูกต้องอันนี้ผลออกนะคะท่านผู้ชมมันออกมาแล้วที่8 9ใช่ไหม อาจารย์ชอบจะเขียนสับกัน89หรือ98เนี่ยเอาตัวนี้นะ89โอเคใส่สีก่อน ตรงเนี้ยที่ออกเนี่ย89อยู่ใกล้ๆกันเลยนะอันนี้มาเป็นตัวตรงเลยค่ะ89นะ อ้าวตรงมา3กลับไป2นะแล้วก็เลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยเลข8นะคะท่านผู้ชมเลข8อยู่ใน EP ที่19นะคะอันนี้คำนวณมาคำนวณตัวเลขแล้วก็สอนไปเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เราก็มาดู มันจะมีแนวทางของเลข8อยู่ที่78 88ตัวเบิ้ลแล้วก็98อันนี้มีทั้ง98แล้วก็มีทั้ง89เลยท่านผู้ชมจะเอาตัวกลับก็ได้นะหรือจะเอาตัวตรงก็ได้แล้วแต่อาจารย์ก็ใส่สีให้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นแนวทางของเขาเรียก9ชุดตรงนะคะ9ชุดตรงหรือว่า ชอบตัวไหนก็กลับตัวนะเพราะว่ามันไม่ตรงทุกงวดนะท่านผู้ชมนะ ตามนี้เลยนะ แต่ว่าถ้าเทียบแล้วมันตรงเยอะกว่าไม่ตรงวันนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นตรงนะงวดที่เราจะใช้ นี่เราขยับขึ้นไปเป็นงวดที่แล้วก่อนนะคะงวดที่แล้วมันยังเข้าอยู่นะท่านผู้ชมสูตรนี้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันเป็นงวดที่6นี่ค่ะงวดที่6นะ ตรงที่ออก89มาดูหลักหมื่นเลข3ตั้งไปเลย 1,400ต้องคูณ2ก่อน4 2เป็น8 8กับ3ก็เป็น11ได้1บวก1เป็น2บวก1เป็น3แบบนับเรียงตัว1 2 3สูตรที่2 140,000 3 2เป็น6 4กับ6บวกกันเป็น10ได้0 1 0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2นี่เห็นไหม เราก็จับเป็น1 0 1 1 1 2 1 0 1 1 1 2 2 0 2 1 2 2 2 0 2 1 2 2 3 0 3 1 3 2 3 0 3 1 แล้วก็3 2เนี่ยอันนี้เป็นสูตรเก่าค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเราก็ได้เลข2นะเราก็ฟันไป2 6เลยนะคะ2 6มันไม่ได้เนาะมันแค่ใกล้เคียงแต่ตัววิ่งก็โอเคอยู่นะเลข2ตามนี้เลยเนาะอันนี้เรามาดูเลข2มันจะมี1 2 2 0 2 1 2 2 3 2มีหลายตัวเลยนะ1 2 3 4 5 5ตัวเลยนะ อันนี้ก็มีอีกนะเนี่ยท่านผู้ชมมี8 7นี่ด้วยนะ มีหลายตัวอยู่นะ8 7นี่เป็นเลข8ใช่ไหม1 2 3มีถึง4ชุดเลยนะ1 2 3 4อันนี้1โอเค4โอเคมันก็ประมาณนี้แหละเราก็เช็คตัวเนี่ยที่มันมีกี่ตัวอาจารย์อาจจะติ๊กมาไม่ครบทุกงวดเพราะว่ามันผ่านมาแล้วให้ดูเป็น แนวทางเป็นไกด์เป็น เขาเรียกอะไรคะเป็นลายการเดินอะไรแบบนี้นะคะว่ามันมาแบบไหนมาจริงหรือไม่จริงนะคะ บางสูตรนะถ้าสูตรแบบนี้อาจารย์จะสอนสูตรให้เพื่อสร้างความมั่นใจนะ เพราะว่า ถ้าเป็นสูตรแบบอื่นก็บางทีก็สอนบางทีก็ไม่สอนนะท่านผู้ชมนะ ตามนี้เลยเนาะเราก็จะได้แล้วทีนี้ ก่อนจะไปดูงวดที่7เดี๋ยวอาจารย์ขอ สำหรับ FC ที่อยากเสี่ยงโชคหวยลาวนะคะอาจารย์คำนวณมาฝากให้นะงวดที่แล้วทำแบบนี้แล้วเข้าเป็น ล่างนะคะท่านผู้ชมเข้ามาล่างแต่ถ้าชอบก็ให้กลับตัวด้วยนะ อันนี้ต้องกลับตัวด้วยนะคะ กลับตัวด้วยค่ะนะ นี่ หวยลาวพัฒนานะเน้นล่างนะกันบน26กรกฎาคม67นะก็คือวันนี้เลยนะวันศุกร์ที่26กรกฎาคม67วิ่ง9 0 9 2 9 5 9แล้วก็89แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมเรามาคำนวณต่อฝากสำหรับ FC ที่ชอบหวยลาวไม่ได้บอกไม่ได้ลงให้ทุกครั้งนะคะอันไหนคำนวณอันไหนกำลังเข้าดีก็จะให้นะคะถ้าไม่อันไหนมันไม่เข้าก็ไม่ให้นะ ตอนนี้เรามาดูงวดที่เราจะใช้จะเป็นงวดที่7นะ งวดที่7ก็คืองวดที่แล้วเรามาดู หมื่นกับพัน 13,700 16,700นะ16,700 16,000 1,000 7 2เป็น14 6กับ4เป็น10ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1เป็น2จบ อันนี้แถวที่2 130,000 6 2เป็น12 3กับ2เป็น5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7แล้วจัดไขว้กัน05 06 07 05 06 07 15 16 17 15 16 17 25 26 27 25 26 27นี่25 26 27ท่านผู้ชม มาเช็คเนาะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอะไรนิดนึงตรงดับระยะยาวนะแต่ถ้าชอบก็จัดได้นะคะ คือระยะการเดินทั้งหมดที่อาจารย์คำนวณไว้บางคนก็ได้สูตรไปนะคะบางคนก็ไม่ได้สูตรไปเอาไม่เป็นไรเนาะ ดูตามนี้เลย งวดที่ออก92นะคะ ไม่อยากยกเนาะเมื่อย92นะ สไลด์ไปเลยนะหน้านี้ทั้งหมด25งวดนะดับเอาอยู่นะคะ เนี่ยดับเอาอยู่ทุกงวดเลย อาจารย์เปิดหน้าที่2 26ถึง50สูตรมันก็ต้องมีหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมมันมาหลุดในช่วงที่เราจะไม่เอามันแล้วมันมาแบบนี้โอ้โหเจ็บจี๊ดเลยนะถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะ อันนี้ก็50งวดนะคะ25 2เป็น50 50แล้วนะ แล้วก็งวดที่55นะท่านผู้ชมหลุด อาจารย์บอกก่อนเลยเนี่ย บางทีก็เจ็บจี๊ดเหมือนกันนะ ไม่อยากให้ดูแต่ก็อยากให้ดูเพราะว่ามันก็ต้องรอบรู้นะคะท่านผู้ชม51 52 53 54 55เนี่ยหลุด แล้ว56ก็เข้า56 57 58เอาอยู่นะ59เอาอยู่60เอาอยู่61เอาอยู่62เอาอยู่หรือไม่ไม่รู้นะบางทีก็ให้ดูบางทีก็ไม่ให้ดูนะท่านผู้ชมเพราะว่าบางครั้งก็ไม่อยากให้อย่างถ้าหลุดไปใหม่ๆเนี่ยอาจารย์จะไม่ค่อยให้ดูแต่อันนี้อาจารย์เห็นว่ามันอยู่มาหลายงวดแล้วนะก็เลยให้ดูคืองวดนี้เป็นเลข5นะคะ งั้นเลข5ถ้าชอบก็จัดน้อยหน่อยนะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้สัก5คู่10คู่นะอันไหนที่ชอบก็หยิบสัก50คู่ก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมถ้ามีทุนนะโอเคนะ อันนี้เลข5เนี่ยอาจารย์ใช้ดินสอตัดบางๆไว้แล้วเขียนว่า5เนี่ยดับระยะยาวนะคะเลข5ก็คือ0 5 2 5แล้วก็1 5เนี่ยหายไป3ตัวแล้วท่านผู้ชมนะ ก็จะเหลือทีนี้เราหันมาดูก่อนตรงนี้คือเลข7นะสำหรับงวดนี้ อาจารย์คิดว่ามันน่าจะมาต่อเนื่องมันยังไม่ยาวมากแล้วก็ไปสัมพันธ์กับสูตรอื่นๆที่เราคำนวณได้ด้วยนะคะ7ตัวนี้นะคะ จะไม่อยู่ในสูตรใดบ้างที่เป็นสูตรเด่นไม่ทราบอาจารย์เรียงไว้แถวนี้ไหมเดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าใครอยากชมนะอาจารย์จะวางเด่นสัก5 6 7 8สูตรอะไรแบบนี้เอาเฉพาะเด่นอย่างเดียวนะ แล้วเรามาเช็คดูว่าไอ้ที่มันเข้าไอ้21เนี่ยแล้วงวดนี้มันจะเป็นเลขอะไรแล้วเราเวลาเราจับเราต้องให้มันติดทุกสูตร ถ้าสูตรไหนมันไม่มีเราก็ข้ามไปตัวอื่นเดี๋ยวเราลองมาช่วยกันทำดูใครอยากดูกดติดตามนะคะ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะคะเดี๋ยวมีการรายงานมาช่องหลังบ้านอาจารย์จะลองเข้าไปดูนะคะว่าโอเคมีดีไหมอะไรแบบนี้นะคะมีกำลังใจดีอาจารย์จะทำให้นะคะทีนี้เรามาดูถ้าเกิดเราเอาแต้มนะคะ สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้สักสูตรหนึ่งหยิบมาอาจารย์เอาแต้มระยะยาวซึ่งมีการหลุดบ้างนะคะ มาให้ FC ได้ดูนะแล้วจะชี้ให้ดูว่าตรงไหนที่จะเป็นตัวเด่นนะเป็นแบบว่ามันเด่นแต้มอะไรบ้างนะจากชน3สูตรที่ไม่หลุดนะ ของงวดที่แล้วที่ไม่หลุดนะ เนี่ยค่ะสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวเนี่ย24งวดอีกบรรทัดเดียวก็หมดแล้วโบเบแล้วไม่มีแล้วนะคะเนี่ยมันจะประมาณคำนวณได้เนี่ยไอ้สมุดที่อาจารย์ซื้อมาใช้เนี่ยมันจะได้ประมาณ25ถ้าตัวสูตรไม่ยาวเกินไปถ้ายาวมากๆอาจารย์ก็ขึ้นไปเขียนข้างบนหัวกระดาษเลยนะเพื่อไม่ให้กินเนื้อที่นะคะมันจะ โดยทั่วไปมันก็จะได้ประมาณ25งวดขณะนี้เดินทางมา24งวดแล้วท่านผู้ชม หลุดไปแค่งวดเดียวแล้วกลับมาเดิน42 42แต้ม6 31แต้ม4 89เป็น17 21แต้ม3ยังเข้าอยู่งวดนี้นะ7 8 9 3 4 2ถ้าชนทั้งหมด3สูตรมันจะเด่นที่ตัว3กับตัว7แต้ม3กับแต้ม7ถ้าไม่งั้นเราเอาหมดนี่เลยอันไหนได้หมดนี่เลือกให้เลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวใช้ดิน สีเขียวเขียนไว้ให้ก็ได้อันนี้แต้มเนาะแยกสีไปเลย เฉพาะงวดนี้นะแต้มล่าง เท่ากับพอไหมเนี่ยพอ7 8 9 3 4 2 7 8 9 3 4 2อันนี้คือแต้มทั้งหมดเลยเนาะแต่ถ้าชน3สูตรนะมันจะชนที่ แต้ม7กับแต้ม3 2อันนี้เท่านั้นนะแต่ตามจริงเราก็เอาหมดเลยนะ เอาหมดได้แหละขอให้มันได้ในนี้แล้วกัน ขีดเส้นไว้ให้แดงๆนี่แหละ เดี๋ยวอาจารย์ตรงตัวที่ดับระยะยาวอาจารย์ก็ให้ด้วยนะ05มันไม่ได้ใช่ไหม05มันไม่ได้แต้มไม่น่าเอาไปแล้วตัดออกไปเลยนะจากไอ้5ดับระยะยาว25ท่านผู้ชมได้แต้ม7นะใครชอบก็จัดได้อาจารย์ให้เป็นสำรองไปก็แล้วกัน เพราะมันติดดับระยะยาวนะให้สำรองไป ต่อไปดู06แต้ม6นะไม่มีเนาะในนี้ โอ้ ตัดไปเลยเพราะความมั่นใจนะ26แต้ม8เอามีนะแต้ม8ตรงนี้ อาจารย์ให้เป็นสำรองแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ชนแต้มทั้ง3สูตร ก็ได้อยู่นะแต้ม8นี่ได้ เดี๋ยวค่อยวงกลมเนาะ ขีดเส้นให้สีมันแห้งก่อนมาดู07นะแต้มชนเลยนะคะท่านผู้ชมชน3สูตรเลยแต้ม7 07ตัวนี้อาจารย์ก็ให้เป็นตัวเด่นไปแล้วกันสำหรับงวดนี้07 07นะแล้วก็27แต้ม9มีนะนี่อย่างนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวชุดตัวเด่นนะ27สำรอง ต่อไป15แต้ม6ไม่มีอยู่แล้วแล้ว5ก็ติดดับด้วยนะแต้ม6ไม่มีนะตัดไปเลยโอเค16แต้ม7ตรงนี้นะแต้ม7สำรองแล้วกัน16เราก็ไม่ได้ชนตัวเลข7นี้ด้วยนะ เอาแต้มไปก่อนนะแล้ว17มีเลข7นะแต้ม817อันนี้อาจารย์ให้หน่อยเนาะกันพลาดนะคะท่านผู้ชมใครอยากติดสำรองไว้ก็ได้ตัวนี้17นะ งวดนี้ยังไงก็ต้องเป็น คี่คี่หรือว่าคู่คี่นะคะถ้ากรณีคู่คู่นะเลขคู่คู่แบบ26แบบเนี้ย ไม่ต้องใช้ก็ได้นะไม่ต้องตัดก็ได้ไม่ต้องเอาก็ได้นะคะท่านผู้ชม อันนี้อาจารย์ก็ทำไว้ให้เนาะ17นี่ก็ใส่ไปให้ อะไรที่ติดเลข7นะคะเลข7เลข7เลข7นี่ก็ได้อยู่นะ แต่27นี่27อาจารย์คิดว่า17อาจจะสวยกว่า แล้วถ้าเป็นเลข3ก็ไม่ค่อยชอบนะเพราะว่ามันเป็นอะไรแค่ดับขาดล่างเนาะส่วนไอ้จระเข้ฟาดหางอาจารย์ก็ได้เลข5นะคะท่านผู้ชมมันอาจจะโอเคนะอันอาจจะเอาอยู่นะเลข5เนี่ย เลข5ตัวนี้นะเนี่ย อาจจะไม่ต้องจัดก็ได้ลดลงลดไปนะคะเพื่อว่าลดต้นทุนเนาะ ลดไปลดมาไปลดเอาตัวออกมาสิกันนะคงไม่ละคงไม่นะท่านผู้ชมเราต้องมั่นใจนะคะ นี่ก็มี07กับ17นอกนั้นก็คือสำรองไว้2ชุดนี้ สำรอง ตามนี้แหละเพราะมันจะมีแต้มอยู่นะ จากช่องเนาะ Me De Channel เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะใครอยาก ชนนะคะอาจารย์จะเน้น มาเคลียร์ร่ำรวยเงินทองนะคะจากงวดที่แล้วที่ FC นะได้หลักแสนไปเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาจับจากร่ำรวยเงินทองสูตรเดียวนะคะแล้วเขาได้3ตัวตรงนะเขาก็วางสเปะสปะแหละแต่เขาก็จับได้3ตัวเลยนะคะก็เป็นเขาจับเป็น336เลยนะโชคดีจริงๆเดี๋ยวเราลองมาเคลียร์สูตรร่ำรวยเงินทองกันคลิปต่อไปใครอยากชมก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะคะ FC ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอทั้งหมดเลยว่าให้แคปนะคะอาจจะตัวเล็กหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าลดหน้าจอ FC แคปแล้วไปสามารถเบิ้ลดูได้นะคะ ตามนี้เลยเนาะจะได้เห็นทุกงวดที่ผ่านมานะคะ ต้องขยับนิดนึงนะ การลดหน้าจอก็เพื่อที่จะให้ เห็นข้อมูลทั้งหมดเลยเนาะ ประมาณนี้ ข้างบนด้วยข้างล่างด้วยนะได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะคะอาจารย์ก็ขออำนวยอวยพรให้ FC นะเลือกตัวที่ใช่นะคะแล้วก็ตัวที่ชอบลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ